สวัสดีครับ คลิปที่แล้วผมพูดถึงผมและอาจารย์โจ๊กถือว่ามีความรู้ ทุกเรื่องในเรื่องพระสมเด็จ มากที่สุดในประเทศไทยหรือว่าในโลกก็ได้ อันนี้ขอคุย ผมคุยผมไม่ได้ทฤษฎีนะฮะผมคุยภาคปฏิบัติ ท่านเห็นหรือยังครับ ไหนใครที่มีความรู้มากกว่าผมเนี่ยเอาหลักฐานมาดูนะฮะ หลักฐานทั้งหมดเนี่ยหลักฐานทั้งหมดอันนี้คือข้อที่หนึ่งเขาเรียกประวัติศาสตร์นะฮะ ประวัติศาสตร์ นะฮะทั้งหมดนะฮะ อันนี้แปลนี่ อันนี้ผมให้ท่านดูเล็กๆน้อยๆนะครับ นะครับแปลจากใบลาน นะฮะ อ่านะท่านมีใบลานไหมนี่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  นะครับ อะไรอ่ะสอนดูพระแท้ทั้งหลายอ่ะไม่รู้มันกี่กี่คลิปอ่ะนะครับ อวดอ้างจบเคมงเคมี นะฮะคุณจบด็อกเตอร์คุณก็ยังไปเป็นลูกน้องผมอยู่ดี อันนี้ผมไม่ได้พูดจาใหญ่โตนะครับเพราะผมมีห้องแลบมาตรฐานโลก นะฮะคุณจะจบเคมีเก่งแค่ไหน ถ้าคุณไม่มีแลบ นะคุณไม่มีหยกมาสักหมื่นชิ้น คุณไม่มีพระสักล้านองค์ไม่มีแม่พิมพ์ ข้อสำคัญตัวนี้เนี่ยนะฮะ ผมจะพูดให้ฟัง คาร์บอนสิบสี่ จริงๆเอามาใช้ได้แค่ สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง เหมือนกับเครื่องนะฮะดูเครื่องเครื่องฟลูออเรสเซนต์ ตัวนั้นใช้ได้แค่ สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง เราพูดถึงพระแท้เนี่ยมันต้องประมาณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบห้า ขึ้น แปดสิบ ขึ้นก็ถือว่าโอเคละนะครับ เข้าใจนะครับอุปกรณ์วิทยาศาสตร์เนี่ย คุณอย่านึกว่าแน่นะฮะไม่ใช่ ผมวิเคราะห์หมดไปหลาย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 ล้านนะฮะพระทุกองค์ นะครับที่รับรองมาบางคนก็บอกว่าปลอมมั่งอะไรมั่งอันนั้นแล้วแต่มีปากก็พูดไป นะครับ นะฮะอันนี้ก็ขอโทษต้องต้องพูดกันตรงๆนะถ้าลิ้นคุณเนี่ย ลิ้นที่มีกระดูกอ่ะพูดความจริงถ้าลิ้นไม่มีกระดูกผมไม่เชื่อพวกคุณอยู่แล้วนะครับ แล้วถ้าจะมาคุยกับผมเรื่องพระสมเด็จขอโทษเทเอาบัตรประชาชนมา อายุหนึ่งร้อยแปดสิบถึงสองร้อยยี่สิบปีอ่ะนะฮะผมจะคุยกับคุณ แต่นะถ้าคุณอายุยังน้อยคุณต้องหอบหลักฐานเหล่านี้นะฮะนี่แหละครับเนี่ยแค่นี้นะครับประวัติศาสตร์ นะฮะที่ อาจารย์โจ๊กทำแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ คือประวัติในการสร้างนะมีมวลสารสร้างจากอะไร แล้วแค่นี้ไม่พอด้วยนะครับมันต้องประกอบหลายเรื่องนะฮะหลายเรื่องนี่คือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ผมจะพาไปดูอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวตามมานะครับ นะฮะเป็นเป็นเป็นที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นี่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ นี่เห็นไหมครับคุณต้องมีแม่พิมพ์ แม่พิมพ์นั้นต้องรู้ว่าสร้างด้วยใครด้วยนะครับนี่ชื่ออะไร แม่พิมพ์ต้องเป็นแม่พิมพ์หินนะนี่หลวงวิจารณ์นะฮะ อ่า ต้องต้องรู้ นี่ นะครับหลวง สิทธิ์เดี๋ยวดูหลวงสิทธิ์นี่หลวงนี้ก็หลวงวิจิตร นี่ต้องมีนี่หลวงสิทธิ์ ต้องมีสามหลวงนะครับ อ้าวหลวงวิจารณ์หลวงสิทธิ์ มันเพราะว่าประวัติศาสตร์มันบันทึกไว้อย่างนั้นนี่ครับ ถูกต้องไหมครับอ่าคุณแม่พิมพ์แบบเฮียกุยว่าเงาแม่พิมพ์ก็ยังไม่เคยเห็น แต่รู้ทุกเรื่องนะฮะ นะอันนี้ไม่ว่ากันอาชีพคุณคุณก็ทำไป แต่อย่ามาละลาบละล้วงก้าวก่ายของจริง นี่คืออีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ นะนี่อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วทดลองพิมพ์นะทดลองพิมพ์กับมวลสารเนี่ยนะครับ เนี่ยทดลองพิมพ์กับมวลสารเนี่ยนะฮะ เนี่ยคุณต้องมีทดลองพิมพ์อย่างนี้มีแม่พิมพ์ก็ต้องมีทดลองพิมพ์ นะมีแม่ไม่มีลูกได้อย่างไรนะเข้าใจนะครับ นะอันนี้ก็อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะประวัติยี่สิบแม่พิมพ์ยี่สิบทดลองพิมพ์ยี่สิบ นะมวลสารอีกยี่สิบ มวลสารคือต้องรู้ด้วยว่ามวลสารพระแต่ละองค์ พระแต่ละองค์สร้างจากอะไรนะ อันนี้พามาดูนะครับ พามาดูนะฮะ นี่คือหอยเบี้ย นะนี่ก็คือ หนึ่งในนั้น นี่เห็นไหมครับพระองค์นี้สร้างจากอะไรสร้างจากดิน นะครับสร้างจากดินซิลิคอน เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ แร่ หิน iron หกกว่า iron นี่ก็คือแร่ดอกมะขามนะครับ นะฮะอย่างองค์นี้เนี่ยเห็นไหมฮะ องค์นี้สร้างจากอะไรแคนซิลิคอนดิน หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับแคลเซียม สามสิบกว่าเปอร์เซ็นต์สแกนเดียมนะฮะสแกนเดียมก็คือเหล็กไหลไพดำเช่นองค์นี้ก็เช่นเดียวกัน นะครับซิลิคอน หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับตามตำราระบุนะฮะองค์นี้ท่านดูสีดำ สีดำก็คือแคลเซียม ใช่ไหมฮะ อ่าสแกนเดียมก็คือเหล็กไหล โมลิบดีนัมอะไรเงี้ยอันนี้พวกเนี้ยลองลองดูนะโมลิบดีนัมมีกี่ศูนย์จุดกว่านะครับ นะเข้าใจไหมครับนี่องค์นี้ อ่าทำไมถึงมีแคนไซต์ขึ้นเยอะแยะนี่เห็นไหมฮะ อ่าแคนไซต์ขึ้นเยอะแยะดู นี่ผมส่งไปต่างประเทศวิเคราะห์ได้หนึ่งร้อยหกสิบสี่ปีบวกลบสิบเก้านะฮะ เห็นไหมครับ ซิลิคอนหกสิบแปดนะฮะ แคลเซียมยี่สิบห้า นะฮะ สแกนเดียมห้า แล้วท่านเอา ที่ไหนมาวิเคราะห์ว่า อะไรคืออะไร เข้าใจไหมครับเพราะว่าดินเนี่ย ที่มันขึ้นเนี่ยขึ้นเพราะอะไร นะครับก็เพราะว่ามันมีปูนผสมอยู่ไงครับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะองค์นี้องค์นี้ นะเห็นไหมฮะ องค์นี้ก็ขึ้นเหมือนกันนิดหน่อย นะเข้าใจไหมครับอันนี้ให้ให้ท่านดูดูองค์นี้ นี่องค์นี้นะฮะปูนเพชรเนี่ยนะฮะ อ่าแก่งเกือบแตก ข้างหลังเป็นพระรอดนะฮะ อ่าสร้างสมัยรอสี่เพราะมันมีประวัติสร้างดูที่ครับเนี่ย ซิลิคอนตั้ง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แคลเซียมมีแค่ยี่สิบสี่นะครับ นะองค์นี้ไม่มีแคลไซต์เลยนะครับ นะที่เหลือก็เป็นสแกนเดียมห้าก็คือมีผสม ผงเหล็กไหล นะองค์นี้เขาเรียกกวนอูแดงเพิ่งประมูลไป เจ็ดแสนห้าหมื่น ราคาท้องตลาดห้าสิบล้าน นะเดี๋ยวจะเล่าเดี๋ยวจะทดลองเสาะพิมพ์ให้ท่านดู ผมจะเปลี่ยนให้ให้พิมพ์ให้ท่านดูนะครับ เข้าใจนะครับนี่ก็เหมือนกันนะฮะ อ่าเนี่ย ปูนเพชร นะครับ ซิลิคอน อ่ามาดูทางนี้มาดูทางนี้เดี๋ยวเดี๋ยวโม้มากไปดูดูทางนี้ อ่าถ้า องค์นี้ประวัติศาสตร์ผมรู้เลยสร้างด้วยจากอะไร นะฮะสร้างด้วยปูนเปลือกหอยเผา แล้ว ใช้สื่อ สื่อคืออะไรก็คือน้ำอ้อยเคี่ยวนะฮะ เนี่ยฮะน้ำอ้อยเคี่ยวที่คุณเอบอกให้ทำบุญ สองหมื่น สองหมื่นนั่นแหละนะครับ นะท่านท่านดู คลิปนี้แล้วเนี่ยท่านรีบไปฟ้าเลยนะครับเพราะต่อไปห้าแสนนะฮะดูดูใบวิเคราะห์ แคลเซียม หกสิบสามเปอร์เซ็นต์ ก็คือ ตำตำราเป๊ะเพราะว่าเปลือกหอยเนี่ยแคลเซียม ไม่เกิน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะไม่เกินนะฮะเปลือกหอยเดี๋ยวจะต้องวิเคราะห์กัน นี่สแกนเดียม สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทำไมถึงถึง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะว่ามันมีนี่ฮะ มันมีเหล็กไหลเห็นไหมครับเนี่ย อ่าดูเห็นไหมฮะข้างในฝังเหล็กไหล เครื่องมันไม่โกหกคน แต่คนอ่ะชอบไปโกหกเครื่อง แล้ววิพิสูจน์ยังไงถึงจะดูนะฮะดูพิสูจน์นะฮะ นี่เห็นไหมครับ ข้างในคือเหล็กไหล นะครับ นะองค์นี้เห็นไหมฮะแคลเซียม หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นี่ เห็นไหมท่านเห็นไหมฮะ เขอะเลยเห็นไหมครับ นะก็คือปูนเผานั่นเองเปลือกหอยเผานั่นเอง เพราะว่าไม่เกิน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือปูนเปลือกหอย แต่นี้ในนี้มันก็จะมีสแกนเดียมสแกนเดียมคือเหล็กไหลเหล็กไหลคือทำยังไงพิสูจน์นี่ เนี่ยเหล็กไหล ถ้าเป็น iron คนละเรื่องกันแล้วนะฮะคนละเรื่องนี่เห็นไหมครับ อ่าอันนี้เพียงคร่าวๆนะที่อาจารย์โจ๊กละเอียดกว่านี้อีกร้อยเท่า ดูองค์นี้องค์นี้คือพระที่ไหนจำได้นะครับ บางขุนพรหมใน นี่นี่เอาตั้งชัดๆเดี๋ยวเดี๋ยว อ่าบางขุนพรหมในจับชัดๆใช่ไหมครับเห็นไหมครับ เป็นไงแคลเซียม หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ สแกนเดียมสามสิบสามดูนะฮะ เนี่ยมันก็จะลอยไม่ลอยลอยไม่ลอยดูนะฮะ อ่านี่ เห็นหรือยังครับวิทยาศาสตร์พิสูจน์ได้ นะฮะไม่ใช่ใช้ลมปากดูองค์นี้องค์นี้เป็นไงแคลเซียม หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เช่นเดียวกันสแกนเดียม สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับสแกนเดียม สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ คือผสมเหล็กไหลเยอะ นี่กลิ้งนะฮะได้ยินเสียงนะครับ นะฮะไม่ใช่ว่าองค์นี้สร้างจากปูนเปลือกหอยอย่างเดียวสร้างจากดินก็มี เห็นไหมฮะ ไม่พิมพ์ก็มี นะฮะเข้าใจหรือยังครับตอนนี้ได้มาอีกแล้ว ประวัติศาสตร์การสร้างยี่สิบแม่พิมพ์ยี่สิบทดลองพิมพ์ยี่สิบ ทดสอบพระเนี่ยนะฮะรวมทั้งมวลสารเนี่ยทุกอย่างรวมไปยี่สิบ แปดสิบใช่ไหมครับ ในเมื่อแปดสิบปั๊บเนี่ยแล้ว อีกสิบเนี่ย ก็คือตัวนี้ฮะ มวลสารมายี่สิบตัวนี้คือคืออีกสิบนะฮะ ย้ำอีกทีนะฮะเผื่อท่านตามไม่ทัน ประวัติศาสตร์ บันทึกการสร้าง ยี่สิบ แม่พิมพ์บันทึกชัดเจนว่าสร้างพศไหนยี่สิบ ทดลองพิมพ์หน้าตากดออกมาแล้วเหมือนแม่พิมพ์เด้เลยมือมวลสารครบทุกอย่าง ยี่สิบเป็นหกสิบ นะฮะถูกไหมครับหกสิบปั๊บ มวลสารนะมวลสารที่พูดเมื่อกี้มวลสารเจ็ดโป่งเจ็ดป่าเจ็ดท่าเจ็ดสะตามตำราวิแล้วก็ส่องเข้าไปแล้วเจอ ได้ยี่สิบเป็นแปดสิบใช่ไหมครับถูกไหมครับอีกสิบคือนี่วิเคราะห์ว่านี่แคลเซียม เท่าไหร่ นะสแกนเดียมเท่าไหร่นี่ได้แค่สิบเอง แล้วอีกสิบคืออะไร ก็วิเคราะห์อายุ เพราะว่าวิเคราะห์อายุนั้นน่ะมันไม่มีความเที่ยง นะผมเคยส่งไปวิเคราะห์ไปถึงเขาบอกวิเคราะห์ไม่ได้ ผมถามว่าทำไมถึงวิเคราะห์ไม่ได้ต่างประเทศเขาบอกว่าเป็นดิน บอกอ้าวว่าไปแล้วไนโตรเจนสิบสองวิเคราะห์ได้ไหม เช่นเดียวกัน จี้ไปถูกดินก็วิเคราะห์ไม่ได้ไปจี้เอาเอาถูกปืนปอกหอยก็วิเคราะห์ได้ อ่านะฮะเหมือนกับที่อาจารย์โจ๊กทำ อ่า ไอ เอส โอ เนี่ยมันไม่ใช่จุดเดียวต้องหาจุดประมาณ สี่ห้าสิบ จุดหนึ่งองค์ใช้เวลาประมาณครึ่งวันวันหนึ่งใช้ใช้วิเคราะห์ได้แค่สององค์เท่านั้นเอง นะครับเพราะฉะนั้น คำตอบสุดท้ายคือพระแท้ต้องมี ไอ เอส โอ เท่านั้นนะครับ อันนี้ต้องพูดกันตรงๆนะฮะพระแท้ต้องมี ไอ เอส โอ เท่านั้น ไม่ใช่ว่าไปนั่งเทียน นะผมบอกแล้วไง คนเนี่ยมันก็อยากจะ เด่นอยากจะดังเท่านั้นแหละฮะแต่มันไม่มีเส้นทางให้เด่นให้ดัง ก็ต้องอวดว่าข้ารวย นะครับนะเพื่อให้สาวๆเข้ามาดู เมื่อดูว่าข้ารวยแล้วเนี่ย นะข้าต้องเก่งด้วยเนี่ยมาดูนะครับ นี่เตรียมนะฮะเตรียมเอาไปวิเคราะห์ ได้ฮะเนี่ยหอยเนี่ยรู้อายุเลยนะครับรู้อายุกี่วันโตเท่านี้แล้วหลังจาก อีกกี่วันเช่นอันนี้สองร้อยปีหอย ยี่สิบปีโตเท่านี้แสดงว่าสองอันนี้ร้อยแปดสิบปีหอยเบี้ยนี่ก็เช่นเดียวกัน ถ้าสมมุติวิเคราะห์อายุได้สองร้อยปีเราก็ต้องดูว่าหอยเบี้ยเนี่ยร้อยเอ่อสี่สิบปีโตเท่านี้ไหม ใช่ไหมครับ นะเข้าใจไหมครับ นะเนี่ยหลากหลาย อ่ามีหลากหลายรุ่น นะให้ท่านดูนะครับ ไม่ไม่ใช่ว่าคิดคิดเนี่ยอย่างเงี้ยจะไปปลอมยังไง ใช่ไหมฮะใช่ไหมครับ เนี่ย นะเนี่ย ถักถักอย่างเงี้ย ยายแมงมุมอย่างเงี้ยนะแล้วมีตะกรุดอย่างเงี้ย ขอขอโทษเถอะปลอมไปเพื่ออะไร นะพวกเนี้ยปูนปูนปูนปะขอยทั้งหมดนั่นแหละอันนี้คือหยก นะครับ แล้วมีบางคนก็บอกว่าเครื่องวัดหยกเนี่ยใช้ไม่ได้ ผมบอกไว้ก่อนนะหยกเนี่ยมีทั้งหมด สี่พัน กว่าชนิด บนโลกใบนี้นะครับ แต่ที่นี่เป็นหยกจีนกับหยกพม่าเท่านั้นไทเอ กับ natural เจเจดก็คือของจีน นะ natural jadeite กับ natural nephrite nephrite ก็คือจีน นะผมก็งงนะผมเป็นเจ้าของหยกเป็นเป็นหมื่นเป็นแสนชิ้น นะกับถูกคนที่ไม่มีหยกสักชิ้นเนี่ยมาต่อว่า นะผมว่าโลกมันแปรปรวนแล้วแหละนะครับ ผมมีพระไปล้านองค์ นะมีหลักฐานชัดเจน แต่ดันถูกคนที่ไม่มีพระสักองค์เนี่ยมาต่อว่า นะครับ นะคนเราต้องรู้ประมาณตัวตัวเองว่า เรามีจุดด้อยเรามีหรือไม่มีเราไม่ใช่ว่า คิดจะด่าใครก็ด่านะอวดอ้างว่าจบด็อกเตอร์นะครับผมก็บอกพวกคุณลูกจ้างผมมาด็อกเตอร์ทั้งนั้นแหละนะครับ อันนี้ขอโทษเถอะถ้าคุณไม่มาว่าเรา เรื่องหยกเราอย่างงู้นอย่างนี้เราก็ไม่ตอบโต้พวกคุณ นะเพราะผมเห็นว่าพวกคุณเนี่ยก็คือ เอ่อก็บอกแล้วไงไม่มีตังก็อวดรวยไม่มีทรัพย์สมบัติก็อวดมี นะครับไม่มีความรู้ก็อวดความรู้ มันเป็นเรื่องธรรมดาของมนุษย์ขี้เหม็นทุกคน นะครับอยากจะเด่นอยากจะดัง นะครับใช่ไหมครับอ่าแต่ไม่รู้จะเด่นดังทางไหน บางคนก็หาเรื่องด่าเฮียกุยบ้างเผื่อเฮียกุยฟ้องจะได้ดังตาม มีมาตำหนิศูนย์บ้างเผื่อศูนย์ฟ้องจะได้ดังตาม เข้าใจไหมครับ นะบางคนก็เห็นหยกในศูนย์เราออกคลิปไปโอ๊ยปลอม เราบอกเฮ้ยคุณมีความรู้ขนาดนั้นเชียวเหรอ บางคนเห็นรูปพระปลอม ผมบอกโอ้โห นี่มันโคตรเซียนอะนะนะครับ นะฮะแล้วท่านดูนะเซียนแต่ละคนดูโง่เฮงนะฮะ นะพวกที่คอมเมนต์อ่ะออกมาหน้าตาดูแต่ละคนนะฮะ ผมว่าหน้าตาค่อนข้างจะติงต้องกันทั้งนั้นเลยนะครับ ไม่มีสง่าราศีเลยถ้าเป็นหนังจีนเขาจับไปเป็นตัวโกงทั้งนั้นแหละนะครับกับไอ้พวกที่ลักขโมยจี้ปล้นอะไรพวกนี้นะฮะ อันนี้ผมไม่ได้ดูถูกพวกคุณนะฮะเพราะผมดูโง่เฮงเป็น เพราะผมจึงมองว่าคนนี้คบได้คนนี้คบไม่ได้ นะฮะเพราะว่าอันนี้ผมไม่ได้เก่งมาจากไหนหรอกครับก็ดูมาจากนี่แหละฮะ หนังจีนนี่แหละหนังจีนหนังฝรั่งหนังอินเดียหนังไทย แต่เราคนไทยเราก็ดูหนังไทยบ่อยหน่อย เห็นไหมตัวโกงหนังไทยหน้าตาหล่อๆ หน้าตาใจดีใจดีมีไหมครับไม่มีนะครับ นะเพราะฉะนั้นไอ้พวกที่เที่ยววิจารณ์เนี่ย ผมก็พูดตรงๆก็อยู่ว่างๆคุณทำอะไรคุณก็ศึกษาหาความรู้ไปเรื่อยๆ นะไม่ใช่ว่า ตังก็ไม่มีอวดรู้ นะอวดรวยแล้วแถมยังเที่ยวไปด่าเขาอีกนะด่าทำไม ด่าเขาเขาจับได้คุณก็เดือดร้อน นะครับ นะอย่าแฝงปากหาเสี้ยนดีกว่านะครับ นะฮะแล้วก็ไม่มีความรู้ก็ ศึกษาหาความรู้ได้ นะผมย้ำอีกครั้งหนึ่งนะฮะ โลกใบนี้เนี่ยที่รู้เรื่องพระสมเด็จจริงๆจังๆเนี่ยมีผมกับอาจารย์โจ๊กที่รู้เยอะที่สุด นะครับ ยกเว้นคุณมีอายุสองร้อยปีสองร้อยแปดสิบปีถึงสองร้อยกว่าปีเอาบัตรประชาประชาชนมาดูแล้วคนไปนั่งกดพระ นะฮะอ่านั่นแหละผมจะเชื่อว่าคุณรู้จริง แต่ถ้าคุณไม่มีอายุไม่ถึงสองร้อยปีสองร้อยยี่สิบปีหรือหนึ่งร้อยแปดสิบปีเนี่ย คุณต้องฟังอาจารย์โจ๊ก นะฮะเพราะว่าเราใช้หลักฐานมา เราก็ไม่เคยว่าใคร เข้าใจนะครับ เอานะวันนี้ก็อาจจะมีอารมณ์นิดเล็กน้อยนะฮะ นะครับอ่าสอนเรื่องแคนไซต์ไปแล้วว่า วิทยาศาสตร์เชื่อถือได้ นี่ก็คือแคนไซต์นะฮะแคนไซต์ยังไม่ได้เผานะครับแต่นี่เป็นของศักดิ์สิทธิ์ เข้าใจหรือยังครับเดี๋ยว หลังปีใหม่ก็รู้เรื่องแล้วว่าหอยตัวนี้อายุเท่าไหร่ ไม่ยากหรอกครับ แล้วก็พระสมเด็จแต่ละองค์ที่ใช้ปืนปูนปกหอยสร้างเนี่ยอายุเท่าไหร่ นะครับ อันนี้พิสูจน์กันนะครับ เอาพบกันม้วนสามครับ
อย่าลืมนะครับคำขวัญของจีนนะครับ เป็นคำขวัญที่ยิ่งใหญ่ผู้รับมีความสุขนะครับผู้ให้มีความสุขยิ่งกว่านะครับ คำนี้อยากจะให้ ทุกๆคนนำไปใช้นะครับ ควรจะเป็นผู้ให้นะครับ ขอเรียนเชิญทุกๆท่านที่ได้ชมคลิป ของคุณTraiThepนะครับ ตอนนี้ศูนย์ก็เปิดแล้วนะครับ ชมเสร็จแล้วมาเที่ยวนะครับ ตอนนี้สำหรับเกษตรกรนะครับทางเรามีโครงการ นะแก้จนถาวร ภายใต้โครงการหนึ่งปีหลุดหนี้สองปีอยู่ดีสามปีมีเงินฝากนะครับทำไมถึงคำว่าแก้จนถาวรการแก้จนถาวรนี่คือต้องพวกเกษตรกรนี่ก็คือหนึ่ง ต้องลดต้นทุนสองเพิ่มผลผลิต ทางเราจึงสร้างเตา ขึ้นมาโดยที่เราไม่จำเป็นต้องซื้อปุ๋ยเคมีมาใช้ นะฮะเตาสแตนเลสหนึ่งใบ ปุ๋ยหนึ่งกระสอบมูลค่า หนึ่งพัน บาทส่งถึงที่ทั่วไทยนะครับ อ่านี้ท่านลองไปใช้ดูก่อนนะครับ แต่ถ้าหากว่าใช้ดีท่านอยากจะใช้เป็นร้อยๆไร่ก็ซื้อเตาลูกใหญ่ไป ดูในคลิปนะครับ เรื่องที่สอง ลดต้นทุนทางเราสร้างฮิวมิกขึ้นมานะครับเขาเรียกว่าฝนเทียมฝนแล้งก็ไม่กลัว ฉีดได้ตลอดขวดละหกร้อยบาทแล้วก็ หนึ่งขวดใช้ได้ถึง สิบไร่ตกไร่ละหกสิบบาทเท่านั้นเองนะครับ เพราะฉะนั้นท่านลองดูสักขวดหนึ่งก่อนก็แล้วกันนะครับ เรื่องที่สาม ทางเราก็จะมีปุ๋ย ที่เขาเรียกว่าหมอดินหมอหมอพืชสารพัดหมอนะฮะ ท่านสามารถสั่งซื้อได้กระสอบเดียวนะฮะ หนึ่งพันสองร้อย บาท ให้ท่านทดลองใช้ดูใช้ดีแล้วก็ผลผลิตเพิ่มค่อยสั่งเยอะๆนะครับ นะฮะแล้วก็จะมีเรื่องสุขภาพบ่อเลี้ยงปลาเพาะเห็ด เรื่องอื่นๆอีกมากมายดูในคลิปนะครับ ขอบคุณนะครับ
สมัครสมาชิกได้ทันที ที่ ไลน์ โอ เอ ของศูนย์มหาสมบัติ สาม แผ่นดินครับ หรือโทรมาที่ ศูนย์ เก้า เจ็ด สอง เก้า เจ็ด ห้า หนึ่ง สี่ หก ได้ทันทีครับ